เราต้องแบบเห็นตัวเองให้ได้ว่าเราอ่ะเป็นคนสุขภาพดี เราเป็นคนที่หุ่นรูปร่างดี คือเราต้องมองให้เห็นอ่ะว่าเราจะเป็นใคร ถ้าวันนี้เราไม่ได้เซตว่าเป้าหมายเราอยู่ตรงไหน การลดน้ำหนักไม่ว่าจะวิธีอะไรก็ตามไม่สำเร็จ แล้วเราจะเป็นแบบนี้ได้ยังไง เออ ในเมื่อแบบมันไม่มีใครเชื่อเราเลย ประเด็นคือเราก็ต้องแยกให้ออกนะคะว่าลดน้ำหนักมีทั้งหมดกี่วิธีนะคะ มีแบบไหนบ้าง พวกเราต้องรู้จักในเรื่องของ บี เอ็ม ไอ กันนะ อันนี้ย่อมาจาก Body Mass Index ก็คือมันเป็นการเทียบว่าส่วนสูงของเรากับน้ำหนักของเรานะคะ มันเป็นสัดส่วนกันไหมนะคะ ถ้าปกตินะ อยู่ที่ สิบแปดจุดห้า ถึงไม่เกิน ยี่สิบสาม ก็คือ ยี่สิบสองจุดเก้า ประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่ามากกว่า ยี่สิบสาม เนี่ย อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าน้ำหนักเกิน เออ ยังอาจจะบอกว่ายังไม่ได้เรียกอ้วนนะคะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ Body Mass Index หรือ บี เอ็ม ไอ ตัวนี้นะ มันมากกว่า ยี่สิบห้า อันเนี้ยก็คือในบ้านเราเรียกว่าอ้วนละ ทีนี้เราก็จะมาดูว่า บี เอ็ม ไอ ของเราเนี่ยนะ มันเกิน อ่ะ อาจจะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยมันจะต้องทำการเอาน้ำหนักลง เอาน้ำหนักลงโดยการอย่างแรกให้ปรับในเรื่องของอาหาร อาหารในที่นี้เนี่ยมันมีทั้งในเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะ การปรับพลังงานที่ร่างกายจะต้องใช้ในแต่ละวันทั้งสองเรื่องนะคะ สมมุติว่าในผู้หญิงปกติเนี่ยนะ พลังงานที่จะต้องใช้ในแต่ละวันสมมติว่าอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กิโลแคลอรี่ ถ้าเกิดว่าเป็นยุคโบราณเขาก็จะบอกว่าฉันจะกินเหลือ ห้าร้อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่แบบจำกัดพลังงานนะคะ ลงแบบเป็นครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยนะ มันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยเข้าสู่โหมดเอาตัวรอด โหมดเอาตัวรอดก็คือจะเก็บพลังงาน แล้วถ้ามันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะ อันเนี้ยร่างกายเราเนี่ยนะจะลดการเผาผลาญตามแคลอรี่ที่ลดลง เพราะมันลดน้อยเกินไป อันนี้มันลดลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวหนึ่งก็คืออินซูลินฮอร์โมน คือถ้าเกิดว่าเราอ้วนใช่ไหมมันแปลว่าร่างกายเกิดการเก็บสะสมไขมันมากขึ้น หรืออาจจะมีน้ำส่วนเกิน เก็บอยู่ในร่างกายเรามาก อย่างแรกเลยเนี่ยนะคะ ให้รู้ไว้เลยว่าถ้าใครที่แบบน้ำหนักเริ่มเกิน ต้องให้รู้ไว้ว่าเราเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากว่าจะเกิดภาวะดื้ออินซูลินนะคะ อินซูลินเนี่ยมันจะถูกกระตุ้นก็ต่อเมื่อเวลาที่มันมีคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลเข้าไปในร่างกาย เวลาที่เรากินนะคะ อาหารเนี่ยเราก็ควรที่จะเลือกข้าวกล้อง เพราะว่าข้าวกล้องก็จะมีพวกไฟเบอร์คอยซับไว้ไม่ให้แบบระดับอินซูลินในเลือดมันปรี๊ดมาก เพราะฉะนั้นต้องเลี่ยงข้าวขาว ขนมปัง เบเกอรี่ ขนมหวาน โปรตีนเนี่ยก็คือกระตุ้นอินซูลินน้องๆคาร์โบไฮเดรต แต่ถ้าเป็นโปรตีนที่สกัดบริสุทธิ์ เช่นเวย์โปรตีนเนี่ยพวกเรานะ ให้กินเป็นโปรตีน จากธรรมชาติดีที่สุด อะไรคือโปรตีนที่ที่ดีที่ครบถ้วนที่สุด ไข่นะค่าการดูดซึมโปรตีนที่ร่างกายจะเอาไปใช้ได้ ดูดซึมได้ดีที่สุดในอาหารธรรมชาติต้องบอกแบบนี้นะ คือไข่นะคะ ข้อสองก็คือการลดน้ำหนักอีกอันนึงนะที่แบบทำได้ก็คือในเรื่องของการออกกำลังกาย อันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวเสริมเราอ่ะจะไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักได้จากการที่หักโหมออกกำลังกายอย่างเดียวโดยที่ไม่ควบคุมอาหาร เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเนี่ยต้องมีการควบคุมอาหารด้วยถึงจะแบบประสบความสำเร็จ ทีนี้วิธีการออกกำลังกายเขาเรียกเป็นแบบ moderate exercise ก็คือเป็นแค่แบบออกกำลังกายกลางๆ วันละ สามสิบ นาที สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ ข้อสามก็คือการใช้ยา การใช้ยาเพื่อการลดน้ำหนัก มันก็มีที่ใช้อยู่ในเคสที่เขาเรียกว่า บี เอ็ม ไอ เกิน ยี่สิบห้า บวก comorbidity ก็คือภาวะความเสี่ยงที่จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เช่นว่าอาจจะมีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจ เป็นโรคความดันโลหิตสูงร่วมด้วย แล้วก็แบบคืออ้วนด้วย แล้วก็มีโรคร่วมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจำเป็นที่จะต้องแบบใช้ยาเพื่อที่จะเอาน้ำหนักลงมา อาจจะต้องใช้ยาเข้ามาช่วย แต่พิจารณาเป็นเคสเคสไปนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือใช้ในทางการแพทย์ ข้อที่สี่ก็คือเอ่อในเรื่องของการใช้อาหารเสริม อาหารเสริมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงอาหารเสริมเพื่อจะช่วยทำให้แบบเอาน้ำหนักลงมาห้าโลสิบโลไม่เราไม่ได้พูดถึงคำว่าอาหารเสริมที่โฆษณาว่าเป็นอาหารเสริมลดน้ำหนักนะ แต่ในที่นี้หมายถึงว่าในกลุ่มของวิตามิน ในเรื่องของเกลือแร่นะคะ ซึ่งเสริมในที่นี้ก็คือไปเสริมข้อที่หนึ่งที่พูดถึงในเรื่องของการจัดอาหารนะ ในเรื่องของการลดแคลอรี่ลง หรือว่าในเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนร่างกายจากการกระตุ้นอินซูลินให้มันเป็นจังหวะนะคะ ในกลุ่มของอาหารเสริมตัวนี้เนี่ยมันคือลดการอักเสบของเซลล์นะ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยลดสารอนุมูลอิสระนะคะ ข้อห้าก็คือการผ่าตัด ผ่าตัดลดน้ำหนักนะคะ เช่นผ่าตัดกระเพาะ อันนี้ก็เป็นทางการแพทย์เหมือนกัน เหมือนการใช้ยานะเขาก็ต้องมี indication ว่าแบบเข้าเกณฑ์ไหม ไม่เข้าเกณฑ์ทำไม่ได้ อันตรายอย่างเงี้ยนะ คนที่จะผ่าตัดนี่ก็คือเป็นคนที่แบบ criteria ก็คืออ้วน บี เอ็ม ไอ เกิน สี่สิบ อีกอันนึงแล้วกันอ่ะ อันที่หกก็คือใช้เครื่องมือเพื่อปรับหุ่นรูปร่าง ก็อาจจะใช้เครื่องมือ เช่น ดูดไขมัน สร้างกล้ามเนื้อ หนึ่ง เราก็ต้องดูแลสุขภาพของเราก่อนเนาะ ข้อเจ็ด เชื่อมั่นในตัวเองจ้ะ สำคัญที่สุด เอาง่ายๆ เราต้องแบบเห็นตัวเองให้ได้ว่าเราอ่ะเป็นคนสุขภาพดี เราเป็นคนที่หุ่นรูปร่างดี คือเราต้องมองให้เห็นอะว่าเราจะเป็นใคร ถ้าวันนี้เราไม่ได้เซตว่าเป้าหมายเราอยู่ตรงไหน การลดน้ำหนักไม่ว่าจะวิธีอะไรก็ตามไม่สำเร็จแล้วเราจะเป็นแบบนี้ได้ยังไง เออ ในเมื่อแบบมันไม่มีใครเชื่อเราเลย ประเด็นคือเราก็ต้องแยกให้ออกนะคะว่าความเชื่อว่าเราอ่ะจะผอม ความเชื่อว่าเราจะสุขภาพดี ความเชื่อว่าเราจะหุ่นดีเนี่ย มันเป็นความเชื่อของใคร ถ้ามันเป็นความเชื่อของเรา เราก็ต้อง ยึดให้มันแน่นๆเข้าไว้นะว่ามันเป็นความเชื่อของเรานะถ้าคนรอบข้างเราไม่เชื่อมันเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเราก็คือวันนี้เราไม่ได้แบบว่าลดน้ำหนักแบบไม่มีองค์ความรู้อะไรเรารู้แล้วนี่ว่าหลักการลดน้ำหนักอะมันทำยังไงนะกิน low carb ไงทำ fasting แล้วอะไรอีกล่ะเอ่อพวกวิตามินเกลือแร่เลือกเป็นไหมเลือกเป็นนะคะกำลังใจมีไหมเข้ากลุ่มยังเออไปเข้ากลุ่มเห็นไหมอุ้ยเขาพร้อม support นะคะมีทุกสิ่งอย่างให้เราแล้วนะคะเพื่อนๆก็มีที่ปรึกษาก็ถามได้ไม่มีอะไรต้องเสียนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ปักธงในเรื่องของการลดน้ำหนักกันได้แล้วนะพวกเราแล้วก็วันนี้บ๊ายบายนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะจ๊ะ love you บ๊ายบาย